ต่อไปเป็นการแนะนำวิทยุ PRC 624 ครับวิทยุ PRC 624 เป็นวิทยุทางทหารขนาดเล็กน้ำหนักเบานะครับ โดยที่เป็นวิทยุแบบ VHF ปรุงคลื่นความถี่แบบ FM นะครับ มีคลื่นความถี่ตั้งแต่ 30.00 ถึง 87.975 เมกะเฮิรตซ์ มีช่องสัญญาณ 2,320 ช่อง แต่ละช่องห่างกัน 25 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ออกอากาศ 1-2 วัตต์นะครับ สามารถตั้งช่องความถี่ล่วงหน้าได้ 10 ช่อง โดยที่มีปุ่มใช้งานนะครับ ดูด้านหลังนะครับ จะมีปุ่มใช้งาน ตัวด้านหลังจะเป็นปุ่มเปิดนะครับเปิดปุ่มเปิด และก็ volume นะครับอยู่ในตัวครับ หมุดต่อเสาอากาศ ปุ่มเลือกช่องความถี่หมุดต่อปากผู้หูฟัง ไมโครโฟน ลำโพง จอแสดงผล และปุ่มควบคุม 4 ปุ่มครับด้านล่าง ด้านข้างจะมีปุ่มสวิตช์กดเรียกครับตัวนี้ ส่วนต่อไปนะครับเป็นส่วนประกอบชุดของวิทยุ PRC 624 จะประกอบด้วยเครื่องรับส่ง RT 624 แบตเตอรี่ BA 624 เสาอากาศ AT 624 พร้อมด้วยข้อต่อเสาอากาศครับ การประกอบชุดวิทยุ PRC 624 นะครับ เริ่มจากการนำแบตเตอรี่ BA 624 มาประกอบเข้ากับตัวเครื่องนะครับ RT 624 หลังจากนั้นนำเสาอากาศ AT 624 มาประกอบกับข้อต่อสปริงนะครับนำเสาอากาศต่อเข้ากับเครื่องรับส่ง หลังจากนั้นทำการเปิดสวิตช์ด้านหลัง การทดสอบเครื่องใช้งานได้ สามารถกดปุ่มที่ปุ่มควบคุมโดยปุ่มกด test จากนั้นตามด้วยกด Enter จะมีสัญญาณเสียงพร้อมกับข้อความที่หน้าจอแสดงผลว่า Good การตั้งความถี่ครับโดยใช้ปุ่มเลือกช่องความถี่นะครับที่เราต้องการ หลังจากนั้นกดปุ่ม Frequency 1 ครั้ง ตามด้วยปุ่ม Test เพื่อเลือกความถี่ที่เราต้องการ หลังจากนั้นกดปุ่ม Frequency 1 ครั้ง ตามด้วยปุ่ม Test ในหลักต่อไปทำเช่นนี้จนได้ความถี่ที่เราต้องการแล้วกดปุ่ม Enter เข้าไป1ครั้ง นี่คือการตั้งความถี่ใช้งาน